ในการนำเสนอครั้งนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างเป็นระบบครับ ถึงเทคนิคที่จับต้องได้ที่สามารถทำซ้ำได้ เพื่อใช้ชี้นำจิตใต้สำนึกของเราไปสู่ผลลัพธ์ที่ตั้งเป้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ความสำเร็จ หรือความสุขสมบูรณ์ในชีวิตคำถามนี้ล่ะครับ คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมด อะไรคือตัวแปรที่สร้างความแตกต่างมหาศาลขนาดนี้ และคำตอบเชิงวิทยาศาสตร์มีอยู่จริงหรือไม่ เทคนิคที่เราจะพูดถึงกันต่อไปนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำถามเหล่านี้นี่เองครับ เอาละครับ นี่คือโครงสร้างการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจพิมพ์เขียวภายใน จากนั้นไปสู่เทคนิคการสร้างภาพ พลังของการยืนยัน เทคนิคเพื่อการเปิดรับขั้นสูง วิธีโต้แย้งทางจิต และปิดท้ายด้วยการเปิดใช้งานพลังสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ภายใน ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่จุดที่เป็นรากฐานของทุกสิ่งเลย นั่นก็คือการทำความเข้าใจพิมพ์เขียวภายใน หรือโครงสร้างพื้นฐานของจิตใจ เพราะถ้าหากเข้าใจหลักการข้อนี้แล้ว เทคนิคอื่นๆทั้งหมดก็จะกลายเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลขึ้นมาทันที เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองนึกถึงการทำงานของจิตใจที่แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ จิตสำนึกคือสถาปนิก เป็นผู้ใช้เหตุผลเลือกและวางแผน ในขณะที่จิตใต้สำนึกทำหน้าที่เหมือนผู้สร้าง หรือทีมช่างฝีมือดี ที่รับพิมพ์เขียนนั้นมาแล้วก็ลงมือก่อสร้างตามแบบเป๊ะๆโดยไม่ตั้งคำถาม หรือถ้าเปรียบเป็นเรือ จิตสำนึกคือกัปตันบนสะพานเดินเรือ ส่วนจิตใต้สำนึกก็คือทีมงานในห้องเครื่องยนต์ที่คอยขับเคลื่อนทุกอย่างตามคำสั่ง และนี่คือกฎเหล็กที่ควบคุมการทำงานทั้งหมดครับ กฎแห่งความเชื่อ จิตใต้สำนึกนั้นไม่ได้มีเหตุผลเป็นของตัวเอง มันทำงานตามหลักการ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีพิมพ์เขียวหรือความเชื่อใด ๆ ถูกประทับลงไป มันจะยอมรับและลงมือทำตามนั้นทันที โดยไม่มีการโต้แย้งหรือตัดสินว่าถูกหรือผิด เมื่อเข้าใจหลักการพื้นฐานแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่เทคนิคกลุ่มแรก นั่นก็คือเทคนิคการจินตนาการ หรือการใช้ภาพในใจ เพื่อสร้างพิมพ์เขียวที่เราต้องการส่งไปให้จิตใต้สำนึก ประโยคนี้สำคัญมากครับ มันบอกเราว่าภาพที่เราสร้างขึ้นในใจเนี่ยไม่ใช่แค่จินตนาการเลื่อนลอย แต่มันคือเนื้อแท้หรือสสารของสิ่งที่เราหวังไว้ พูดง่ายๆก็คือ การสร้างภาพในใจ มันเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผล เป็นการสร้างแม่พิมพ์ที่จับต้องได้ขึ้นมาในมิติของความคิด เพื่อให้จิตใต้สำนึกนำไปสร้างให้เป็นความจริงต่อไป หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดก็คือวิธีภาพยนตร์ในใจครับ กระบวนการของมันชัดเจนมาก ขั้นแรกคือการสร้างฉากสุดท้ายที่คุณปรารถนาขึ้นมาในใจ ให้มันชัดเจนและสมจริงที่สุด ขั้นที่ สอง เติมการกระทำและที่สำคัญคือความรู้สึกเข้าไป ให้รู้สึกเลยว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว ขั้นที่ สาม คือการฉายหนังเรื่องนี้ซ้ำๆในใจ โดยเฉพาะช่วงก่อนนอน และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการปล่อยวางผลลัพธ์ด้วยความไว้วางใจ ปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงานของมันไป นอกจากการใช้ภาพแล้ว ยังมีเครื่องมืออีกชุดหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นคือการใช้ภาษาหรือคำพูดเพื่อตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึกใหม่ เราเรียกสิ่งนี้ว่าพลังแห่งการยืนยัน ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการยืนยันเชิงวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่การท่องประโยคสวยหรูไปเรื่อยๆ แต่มันคือการใช้คำพูดเชิงบวกอย่างมีวินัย เพื่อประกาศว่าความจริงที่เป็นสากล เช่น สุขภาพที่สมบูรณ์ ความสงบสุข ได้ปรากฏขึ้นเป็นจริงในประสบการณ์ของเราแล้ว แม้ว่าในขณะนั้น สภาพความเป็นจริงภายนอกจะยังตรงกันข้ามอยู่ก็ตาม วิธีการยืนยันนั้นมีหลายรูปแบบครับ แต่หลักๆที่สำคัญมีอยู่ สาม วิธี วิธีแรกคือเทคนิคขอบคุณ เป็นการสร้างความรู้สึกกตัญญูรู้คุณต่อสิ่งที่ต้องการ ราวกับว่าได้รับมาแล้ว วิธีที่สองคือ วิธีการยืนยันแบบตรงๆ คือการกล่าวถึงความจริงที่เป็นสากล เพื่อปรับแก้รูปแบบความคิดเดิมๆ และวิธีสุดท้ายคือ วิธีการออกคำสั่ง ซึ่งเป็นการใช้คำสั่งที่เด็ดเดี่ยวและเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่น ส่งตรงไปยังจิตใต้สำนึก เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของเทคนิคขอบคุณชัดขึ้น มีกรณีศึกษาของชายคนหนึ่งที่กำลังจะล้มละลาย เขาไม่ได้จดจ่ออยู่กับปัญหาครับ แต่เขาเลือกที่จะกล่าวคำว่า ขอบคุณพระบิดาสำหรับความมั่งคั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า การทำแบบนี้มันไปสร้างความรู้สึกของความกตัญญูและความสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ ซึ่งไปปรับสภาพจิตใต้สำนึกของเขา และท้ายที่สุดก็นำไปสู่ทางออกของปัญหาการเงินได้จริงๆ หัวข้อต่อไปนี้สำคัญมากครับ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรที่เราส่งเข้าไป แต่เกี่ยวกับเมื่อไหร่และอย่างไร นี่คือเทคนิคที่ว่าด้วยการสร้างสภาวะที่จิตใต้สำนึกจะเปิดรับข้อมูลได้ดีที่สุด โดยใช้ความพยายามน้อยที่สุด หลักการของมันง่ายมากครับ จิตใต้สำนึกจะเปิดรับมากที่สุด ก็ต่อเมื่อจิตสำนึกที่เป็นเหมือนยามเฝ้าประตู ลดการทำงานลงเหลือน้อยที่สุด ซึ่งสภาวะนั้นก็คือช่วงที่เราเคลิ้มเคลิ้มง่วงง่วงใกล้จะหลับนั่นเอง ในสภาวะนี้ การต่อต้านจากจิตสำนึกจะน้อยมาก ทำให้เราสามารถส่งความคิดลงไปได้อย่างง่ายดาย ศาสตราจารย์ชาลส์โบดวง ได้พัฒนาเทคนิคเฉพาะทางสำหรับเรื่องนี้ขึ้นมาครับ เขาเรียกว่าเทคนิคโบดวง วิธีการคือให้ย่อแนวคิดที่เราต้องการให้เหลือเป็นวลีสั้นๆ ง่ายๆ จำง่ายๆ แล้วก็ท่องซ้ำไปเรื่อยๆ เหมือนเพลงกล่อมเด็กในขณะที่กำลังอยู่ในสภาวะเคลิ้มหลับ ความเรียบง่ายเนี่ยแหละครับ คือหัวใจที่ทำให้มันทรงพลัง ลองดูตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมีคดีความยืดเยื้อ ในวันแรกเธอเริ่มใช้วลีสั้นๆว่า มันสำเร็จแล้วในระเบียบแห่งสวรรค์ ท่องซ้ำๆตอนใกล้จะหลับ เธอทำแบบนี้ต่อเนื่องไปทุกคืน จนกระทั่งถึงวันที่ สิบเอ็ด เธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกมั่นใจว่าทุกอย่างคลี่คลายแล้ว และในเช้าวันนั้นเอง ทนายก็โทรมาบอกว่าคู่กรณีขอเจรจาไกล่เกลี่ย นี่คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมจากการประยุกต์ใช้เทคนิคนี้อย่างสม่ำเสมอ ทีนี้เราจะมาดูเทคนิคอีกกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะแตกต่างออกไปครับ เป็นแนวทางที่ใช้เหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น ซึ่งบุกเบิกโดยดรฟิเนียส ควิมบี้ เราเรียกมันว่าวิธีการโต้แย้งทางจิต ในกลุ่มนี้จะมีอยู่ สอง วิธีหลักๆ ที่น่าสนใจครับ วิธีแรกคือวิธีการโต้แย้ง อันนี้เปรียบเหมือนการขึ้นศาลในจิตใจของเราเลยครับ คือการใช้เหตุผลมาหักล้างความเชื่อผิดๆทีละข้อ จนจิตใต้สำนึกยอมจำนนต่อหลักฐาน ส่วนอีกวิธีเรียกว่าวิธีสมบูรณ์ อันนี้จะต่างออกไป คือไม่ได้ไปต่อสู้กับความคิดลบ แต่จะมุ่งความสนใจไปที่การคิดถึงคุณสมบัติของสิ่งสูงสุด เช่น ความรัก ความสมบูรณ์แบบ จนสภาวะลบๆสลายไปเอง เหมือนการใช้คลื่นเสียงความถี่สูงสลายตะกรัน มีกรณีศึกษาที่ทรงพลังมากของดรควิมบี้ครับ เขารักษาผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินไม่ได้มานาน เขาไม่ได้รักษาทางกายภาพ แต่เขาใช้การโต้แย้งทางจิต เขาให้เหตุผลกับเธอ จนเธอตระหนักและยอมรับได้ว่า อาการของเธอไม่ได้เกิดจากร่างกาย แต่เกิดจากความเชื่อทางศาสนาที่ผิดๆ ซึ่งกักขังเธอไว้ เมื่อเขาชนะการโต้แย้งในศาลแห่งจิตใจของเธอได้ จิตใต้สำนึกก็ปลดปล่อยร่างกายของเธอให้เป็นอิสระ และเธอก็กลับมาเดินได้อีกครั้ง มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ในส่วนนี้เราจะรวบยอดแนวคิดทั้งหมดเข้าด้วยกัน และทำความเข้าใจว่าการประยุกต์ใช้เทคนิคเหล่านี้มันมีทั้งความเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างไร การทำงานกับจิตใต้สำนึกเพื่อให้เกิดผลอย่างแท้จริงนั้น ประกอบด้วยสองส่วนที่ขาดกันไม่ได้ครับ ส่วนแรกคือศาสตร์ นั่นคือความรู้ความเข้าใจในหลักการและกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เราคุยกันมา ส่วนที่สองคือศิลป์ ซึ่งก็คือเทคนิคและวิธีการในการนำความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้ให้เกิดผล ต้องมีทั้งความรู้ที่ถูกต้องและวิธีการที่แยบยลจึงจะสมบูรณ์ หากยังมีข้อสงสัยในพลังของจิตใต้สำนึก ลองพิจารณาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ครับ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ก่อนที่จะมีการค้นพบยาสลบ ศัลยแพทย์ชาวสกอตนามว่าดรเจมส์ เอสเดล ได้ทำการผ่าตัดใหญ่ไปกว่า สี่ร้อย ครั้ง รวมถึงการตัดแขนตัดขา โดยใช้เพียงการชี้นำทางจิตเป็นยาสลบเท่านั้น นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ถึงอำนาจของจิตใต้สำนึกในการควบคุมความเป็นจริงทางกายภาพ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเทคนิคทั้งหมดที่เราได้วิเคราะห์กันมา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพ การใช้คำยืนยัน หรือการโต้แย้งทางจิต แท้จริงแล้วมันคือเครื่องมือที่มีโครงสร้างแตกต่างกัน แต่มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการมอบพิมพ์เขียวที่ชัดเจนและมีอำนาจให้กับจิตใต้สำนึกของเรา อย่างเป็นวิทยาศาสตร์และมีศิลปะ ท้ายที่สุดแล้ว หลักการสากลนี้มีอยู่และพร้อมให้ใช้งานเสมอ คำถามจึงไม่ได้อยู่ที่ว่ามันมีจริงหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าในวันนี้เราจะเลือกมอบพิมพ์เขียวแบบไหนให้กับจิตใต้สำนึกของเรา